ชาวนาเฮดังๆ ครม.อนุมัติแล้ววันนี้ เงินช่วยชาวนาไร่ละ ห้าร้อย บาท และเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะวันนี้นะคะวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ต นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และก็ยางพาราวงเงินรวมทั้งสิ้น หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยจุดแปดสอง ล้านบาทซึ่งก็มีสินค้าดังนี้ มีสินค้าข้าววงเงินรวม ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท แบ่งเป็นโครงการประกันรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ เป็นมาตรการคู่ขนาน และโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยโครงการประกันรายได้ปีที่สอง กำหนดราคาและปริมาณประกันรายได้เกษตรกรเช่นเดียวกันกับปีที่ผ่านมา ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปริมาณไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปริมาณไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่น บาท ปริมาณไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ปริมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน ข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปริมาณไม่เกิน สิบหก ตัน ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ก็จะเริ่มในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว โดยในช่วงแรกเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณของรัฐบาล ก็จะจ่ายเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ในรอบแรกเบื้องต้นอัตราไร่ละ ห้าร้อย บาทนะคะ ย้ำนะคะ ในอัตราไร่ละ ห้าร้อย บาทนะคะ ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ก่อนนะคะ ก็จะรวมรับครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และในช่วงต่อไปนะคะ ก็จะได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และก็นำเสนอครม.เพื่อขอรับจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมต่อไปนะคะ สรุปนะคะในวันนี้นะคะ ทางครม.ก็ได้อนุมัติแล้วนะคะ เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ก็จะให้ไร่ละ ห้าร้อย บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะคะ รวมรับไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และก็ได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ด้วยนะคะ ก็รวมเป็น สอง มาตรการนะคะที่ได้อนุมัติในวันนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งมาตรการนะคะที่อนุมัตินะคะก็คือเป็นเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางปีสองนะคะ ก็ได้รับการอนุมัติเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ